อืมไหนดูซิ อ่าท่านผู้ชม สำหรับ ในเรื่องของสุขภาพพรรณนามัยนะคะ ท่านผู้ชมเป็นผู้ที่เป็นลูกรักของจักรวาลเป็นลูกรักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เป็นบุคคลพิเศษ ของจักรวาลเป็นบุคคลพิเศษขององค์พระพิฆเนศ สุขภาพพรรณนามัยของตัวท่านผู้ชมเองเป็นผู้ที่มีความแข็งแกร่งแข็งแรง ท่านใดที่เคยเจ็บป่วยอยู่โอกาสหายป่วยเนี่ยสูงมาก นะคะ และ บางท่านมีไอเดียที่ ปรารถนาในเรื่องของการศึกษาค้นคว้าหาความรู้ บางท่านมีความปรารถนาในการเรียนรู้ภาษาอังกฤษ ภาษาจีนภาษาเยอรมันภาษารัสเซีย ภาษาญี่ปุ่นภาษาใดๆก็ตามนะคะ มีเกณฑ์การศึกษาค้นคว้าหาความรู้ ในเรื่องของภาษา ท่านใดมีความสนจิตสนใจในเรื่องของศาสตร์การพยากรณ์ทุกด้าน มีโอกาสในเรื่องของการศึกษาค้นคว้าหาความรู้ในศาสตร์การพยากรณ์ด้านนั้นๆเห็นไหมคะ ท่านเป็นผู้ที่โชคดี เป็นคนพิเศษของจักรวาลเป็นคนพิเศษขององค์พระพิฆเนศ เป็นคนพิเศษของสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์รัก เป็นคนพิเศษของโค้ชครูครูบาอาจารย์เป็นคนพิเศษของคุณพ่อคุณแม่ เห็นไหมคะดวงดีมากๆท่านผู้ชม ท่านผู้ชมสามารถดึงศักยภาพดึงความรู้ดึงความสามารถมาสร้างเรื่องราวดีๆเรื่องราวเลิศๆให้เกิดขึ้นกับท่านผู้ชมค่ะและท่านผู้ชมสามารถสร้างสิ่งต่างๆให้เกิดขึ้นเป็นรูปธรรมขึ้นมานะคะ อย่างมีประสิทธิภาพและมีประสิทธิผล ท่านผู้ชมค่ะท่านผู้ชม นำสิ่งดีๆนำศักยภาพนำองค์ความรู้นำความสามารถนำสิ่งดีๆที่มีอยู่ในกะโหลกของท่านเนี่ยออกมาใช้นะคะอย่างสุดฤทธิ์สุดชีวิต แล้วรีบสร้างสรรค์สิ่งดีๆสิ่งเลิศๆเหล่านั้นให้เกิดขึ้นเป็นรูปธรรมค่ะ ช่วงนี้เป็นจังหวะดีเป็นจังหวะเลิศเป็นนาทีทองของท่านผู้ชมแล้วนะคะที่สามารถสร้างเรื่องราวดีๆสร้างสรรค์เรื่องราวดีๆเนี่ยให้เกิดขึ้นเป็นรูปธรรม ให้ท่านเนี่ยลงมือทำด้วยความ รัก ใส่ความรู้ใส่ความสามารถใส่ทักษะกิมมิคอย่างสุดชีวิตลงไปในสิ่งนั้นค่ะ สร้างสรรค์สิ่งเหล่านั้นนะคะอย่างต่อเนื่องดำเนินการในทันทีลงมือทำในทันทีนั่นเองค่ะ มีการทดสอบทดลองใช้นะคะท่านผู้ชมเมื่อสร้างเรื่องราวดีๆเรื่องราวเลิศๆเหล่านี้ประสบความสำเร็จแล้วอย่าลืมค่ะแบ่งปันเรื่องราวดีๆเรื่องราวเลิศๆเหล่านี้ไปยังบุคคลต่างๆในสังคมในชาติและทุกๆคนบนโลกใบนี้นะคะ